ป้ายแดงเกือบ2ล้าน5แสน ประหยัดไปเป็นล้านกับเจ้านี่เลยครับ Mercedes-Benz CLA ตัวนี้บอกเลยตัวพิเศษนะครับ White Art Edition ครับ ปี 2019 และไมล์70,000 เท่านั้นครับ นี่เลยครับ กระจังหน้าแบบใหม่ Diamond Grille นะฮะ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ LED High Performance และระบบช่วยเบรกกันชนด้านหน้าแบบ Active Brake Assist พร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้าอีก 4 จุดครับ ภายในนะครับนี่ครับพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ พร้อม Paddle Shift นะครับ และความพิเศษของเจ้ารุ่นนี้นะครับ ที่เป็น White Art Edition ก็คือเนี่ยฮะพวงมาลัยที่เป็นหนัง Alcantara นะครับ ท้ายตัดนะ แล้วก็ตัวเบาะนะครับที่เป็นหนัง Alcantara แล้วก็มีแถบสีขาวตรงนี้นะครับ นอกจากเบาะสปอร์ตสวยๆแบบนี้แล้วยังเป็นไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ คู่หน้านะครับ และ memory ให้ถึง 3 จุดด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ รวมไปถึงนะครับคอนโซลนะครับที่เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ช่องแอร์นะครับเนี่ยฮะก็จะมีวงแหวนสีขาวเนี่ยครับเป็นเอกลักษณ์ของเขา และเพิ่มอารมณ์ขับขี่ด้วยระบบ Ambient Light 12 เฉดสีครับเจ้าคันนี้ ที่สำคัญคันนี้นะครับเป็นหลังคาแบบ Panoramic Glass Roof นะครับนี่เป็นหลังคาแก้วนะ แล้วก็สามารถเปิดได้แบบนี้เลยนะครับนี่ และที่สำคัญนะครับ เจ้าคันนี้นะครับได้รับ inspection ครับว่าเป็นรถมือ 2 เกรด A จากวันดูคาด้วยนะครับ ราคาเพียง 1,290,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาพิเศษแบบนี้เลยนะ ใครสนใจนะครับ โทรเลยครับ 0809108885 หรือ add ไลน์มาคุยกันนะครับ Wisdomauto นะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ ถามหาเซลเองนะครับ คันนี้มีส่วนลดให้แน่นอนครับ